ขอบคุณสำหรับการติดตาม นิยายประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงบทที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ขีดขีดขีด บทที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบแปด น่าเบื่อ เจ้าเฒ่าวูจิอยู่ที่ไหน อาวุโสต้าถาม ทุกคนตกใจเล็กน้อย จากนั้นหันไปสนใจเฉินผิง เฉินผิงพูดไม่ออกเล็กน้อย กำลังมองหาปรมาจารย์วูจิทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าเขาทำอะไร ไม่ใช่ว่าข้าเรียกปรมาจารย์วูจิที่นี่ อาวุโสต้าชายหนุ่มคนนั้นคือเฉินผิงมีชายที่แข็งแกร่งอยู่ข้างหลังเขา และปรมาจารย์วูจิก็มาช่วยเขาด้วย ผู้นำนิกายโจชี้ไปที่เฉินผิงแล้วพูด อาวุโสต้ามองไปที่เฉินผิงด้วยสายตาดูถูกเล็กน้อย วูจิไอ้เฒ่านั่นอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเจ้า ดังนั้นเรียกเขาออกมา และคนที่แข็งแกร่งที่อยู่ข้างหลังเจ้า เรียกพวกเขามารวมกัน และขอให้ข้าทำความสะอาดด้วยกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ข้าไม่รู้ว่าอาจารย์วูจิอยู่ที่ไหน และเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยข้า เฉินผิงส่ายหัว อาวุโสต้าเฉินผิงคนนี้จะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อชีวิตของเขาถูกคุกคาม เมื่อเขากำลังจะตาย และคนที่แข็งแกร่งที่อยู่ข้างหลังเขาก็จะปรากฏขึ้น จั่วเทียนเจิ้งกระซิบข้างหูของอาวุโสต้า ยังจะเดือดร้อนขนาดนี้อีกเหรอ อาวุโสต้าขมวดคิ้วเล็กน้อย ถ้าเจ้าปล่อยให้ข้าโจมตีผู้ฝึกฝนหนุ่มในอาณาจักรแห่งความทุกข์ยาก ข้าจะไม่ถูกหัวเราะเยาะหรือ ไปดูแลเด็กคนนั้นเถอะแค่ทุบตีเขาให้บาดเจ็บสาหัส อย่าฆ่าเขาเกรงว่าชายที่แข็งแกร่งที่อยู่ข้างหลังเขาจะมาหยุด ใช่ จั่วเทียนเจิ้งพยักหน้า แต่มองไปที่ปรมาจารย์นิกายโจ แล้วพูดว่า ปรมาจารย์โจข้าจะปล่อยให้เจ้าจัดการกับเฉินผิงเจ้าไปจัดการเขา ให้ข้าไป เมื่อได้ยินดังนั้น ผู้นำนิกายโจก็ลังเลเล็กน้อย อะไรนะ เจ้าซึ่งเป็นผู้ฝึกฝนระดับสี่ในอาณาจักรมหายาน ไม่สามารถจัดการกับเขาในอาณาแห่งจักรความทุกข์ยากได้หรือ จั่วเทียนเจิ้งหรี่ตาลงแล้วพูด ท่านผู้นำเด็กคนนี้มองแค่ระดับของเขาไม่ได้ เขาสามารถต่อสู้เกินระดับของเขาได้ ข้ากลัว ผู้นำนิกายโจไม่ต้องการดำเนินการใดๆ เพราะเขารู้ว่าเฉินผิงไม่สามารถมองไปยังอาณาจักรที่อยู่ตรงหน้าเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังคงต้องสะสมความแข็งแกร่งไว้ เพื่อใช้ในการหลบหนี เจ้าไม่มีลูกศิษย์อีกสองคนแล้ว หรือไม่เป็นไรที่ทั้งสามคนจะไปด้วยกันได้ ถ้าไม่ทำก็อย่าหาว่าข้าหยาบคายนะ จั่วเทียนเจิ้งขู่ผู้นำนิกายโจ เขาแค่อยากให้ผู้นำนิกายโจลงมือและช่วยผู้ชายคนนี้จากการคิดที่จะหลบหนีตลอดเวลา เมื่อเห็นสิ่งนี้ผู้นำนิกายโจก็ได้แต่ยักหน้าเห็นด้วย แล้วมองไปที่เฉินผิง เจ้าหนูเจ้ากล้าต่อสู้กับข้าหรือไม่ ปรมาจารย์นิกายโจถาม เฉินผิงมองไปที่ผู้นำนิกายโจและส่ายหัว อะไรนะ เจ้าไม่กล้าเหรอ เจ้ายังต้องการเริ่มการต่อสู้แบบกลุ่มหรือไม่ เจ้าต้องคิดให้ชัดเจน หากเกิดการต่อสู้แบบกลุ่มพวกเจ้าทุกคนจะต้องตาย ปรมาจารย์นิกายโจกล่าว ข้าไม่ต้องการเริ่มการต่อสู้แบบกลุ่ม ข้าแค่อยากท้าทายอาจารย์ และลูกศิษย์ของเจ้าสามคนเพียงลำพัง ด้วยตัวของเจ้าเองมันไม่น่าสนใจเลย เฉินผิงยิ้มอย่างเหยียดหยาม ตอนนี้เมื่อเขามาถึงระดับที่เก้าของอาณาจักรแห่งความทุกข์ยากแล้ว และดาบสังหารมังกรก็ได้รับการฟื้นฟูแล้ว วิญญาณดาบจงลี่ก็ฟื้นคืนสภาพเช่นกัน ดังนั้นเฉินผิงจึงไม่ดูถูกผู้ฝึกฝนระดับที่สี่ของอาณาจักรมหายานเลย เจ้าหนูเจ้ามีน้ำเสียงที่ดังมาก เจ้าต้องการให้ข้าทำลายชีวิตของเจ้า เมื่อเทียนซ่าเห็นว่าเฉินผิงดูถูกอาจารย์และศิษย์อย่างพวกเขา เขาก็โกรธทันที ดาบสีแดงเลือดปรากฏขึ้นในมือของเขาทันที และเขาก็กระโดดขึ้นและมุ่งหน้าตรงไปหาเฉินผิง พระเจ้าอย่าประมาท เมื่อเห็นสิ่งนี้ปรมาจารย์นิกายโจก็รีบตะโกนเตือน แต่ในเวลานี้เทียนซ่าได้พุ่งเข้าหาเฉินผิงแล้ว ดาบสีแดงเลือดในมือของเขาฟันแสงสีแดงนับพันออกไปในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ในระดับที่สองของอาณาจักรมหายาน เขาถือเป็นผู้เชี่ยวชาญในโลกแห่งเทพเจ้าและมนุษย์ แค่ดาบฟาดก็ทำให้สีหน้าของหลายๆคนเปลี่ยนไปเล็กน้อย นายเฉินให้ข้าช่วยเจ้า เซี่ยวเจี้ยนเห็นสิ่งนี้และต้องการช่วยเฉินผิงสกัดกั้นความชั่วร้ายนี้ ความแข็งแกร่งของเซี่ยวเจี้ยนนั้นสูงกว่าเทียนซ่า ดังนั้นหากต่อสู้เขาจะไม่แพ้อย่างแน่นอน ไม่ต้องหรอกมันเป็นแค่ขั้นที่สองของอาณาจักรมหายาน หลังจากที่เฉินผิงพูดจบ เขาก็เหวี่ยงดาบสังหารมังกรในมือของเขา พับ ดาบว่าผ่านไปอย่างรวดเร็ว และร่างของเทียนซ่าถูกแบ่งออกเป็นสองซีกโดยตรง เลือดพุ่งออกมาและอวัยวะภายในกระจัดกระจายไปทั่วพื้น ผู้ฝึกฝนระดับสองในอาณาจักรมหายานถูกเฉินผิงสังหาร ผู้ฝึกฝนระดับที่เก้าในอาณาจักรแห่งความทุกข์ยากด้วยการโบกมือเพียงครั้งเดียว บทที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า ระยะประชิด ช่องว่างความแข็งแกร่งแบบนี้ทำให้หลายคนตกตะลึง ท้ายที่สุดแล้วหลายคนไม่เคยเห็นความแข็งแกร่งของเฉินผิงอย่างแท้จริง เทียนซ่า เมื่อเห็นสิ่งนี้ใบหน้าผู้นำนิกายโจและเทียนหลัวก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทันที จั่วเทียนเจิ้งขมวดคิ้วเล็กน้อยและดูเหมือนจะกังวล แต่อาวุโสใต้ยิ้มอย่างเย็นชา เด็กคนนี้น่าสนใจไม่น้อย เจ้าหนูเจ้าต้องชดใช้ชีวิตให้ศิษย์ข้าเถิด ดวงตาของผู้นำนิกายโจเป็นสีแดง และมีดาบปรากฏขึ้นในมือของเขาพุ่งเข้าหาเฉินผิง เมื่อเห็นสิ่งนี้เทียนหลัวก็ยกดาบขึ้นและก้าวไปข้างหน้า และทั้งสองก็โจมตีเฉินผิงด้วยกัน ดาบของปรมาจารย์นิกายโจเปล่งแสงเย็น ดาบนั้นทรงพลังราวกับพายุที่รุนแรง และทุกการเคลื่อนไหวมีพลังวิญญาณที่ผันผวนอย่างทรงพลัง ในทางกลับกันเทียนหลัวมีความคล่องตัวและเคลื่อนที่ไปรอบๆเหมือนผีมองหาโอกาสที่จะโจมตี เฉินผิงมีสีหน้าเคร่งครัด ถือดาบสังหารมังกรและยืนนิ่ง ดวงตาของเขาเผยให้เห็นความมุ่งมั่นและความมั่นใจที่ไม่มีใครเทียบได้ ราวกับว่าศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเขาไม่สามารถคุกคามเขาได้เลย ผู้นำนิกายโจเป็นคนแรกที่รีบวิ่งไปต่อหน้าเฉินผิง และฟันดาบในมือของเขาอย่างรุนแรงด้วยความรุนแรง ก่อนที่ดาบจะมาถึงพลังงานดาบอันทรงพลังได้ทำให้เกิดรอยแตกร้าวปรากฏบนพื้นแล้ว เฉินผิงไม่ได้ตื่นตระหนก เขาหันไปด้านข้างเล็กน้อย และหลบการโจมตีได้อย่างง่ายดาย ผู้นำนิกายโจพลาดเป้าหมายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และเปลี่ยนการโจมตีของเขาทันที ดาบกวาดออกไปเพื่อพยายามตัดเฉินผิงออกจากเอว ดวงตาของเฉินผิงหรี่ลง และเขาก็เหวี่ยงดาบสังหารมังกรในมือของเขาออกมาอย่างรวดเร็ว และชนกับดาบของปรมาจารย์นิกายโจ อะไร ผลกระทบที่คมชัดสะท้อนผ่านท้องฟ้า และการกระแทกอันทรงพลังทำให้ปรมาจารย์นิกายโจถอยหลังไป สองสามเก้า แต่เฉินผิงยังคงนิ่งเฉย ผู้นำนิกายโจตกตะลึง เขาไม่เคยคิดเลยว่า เฉินผิงผู้ฝึกฝนในระดับที่เก้าของอาณาจักรแห่งความทุกข์ยาก จะสามารถแข่งขันกับเขา ซึ่งเป็นปรมาจารย์ระดับที่สี่ของอาณาจักรมหายานได้ และดูเหมือนเขาจะผ่อนคลายมาก แต่ในเวลานี้ผู้นำนิกายโจเต็มไปด้วยความโกรธจนไม่สามารถสนใจได้น้อยลง และเหวี่ยงดาบเพื่อโจมตีเฉินผิงอีกครั้ง เทียนหลัวยังใช้โอกาสโจมตีจากด้านข้างในเวลานี้ ดาบของเขามีไหวพริบราวกับงูพิษ แทงทะลุส่วนสำคัญของเฉินผิง เฉินผิงสูดจมูกอย่างเย็นชาหันร่างของเขาเล็กน้อย และแทงดาบสังหารมังกรออกมาราวกับสายฟ้า เพื่อป้องกันการโจมตีของเทียนหลัวได้อย่างแม่นยำ เทียนหลัวรู้สึกถึงพลังมหาศาลที่มาจากดาบ ทำให้แขนของเขาชา พวกเขาทั้งสามต่อสู้กันในทันทีเงาของดาบพันกัน และพลังวิญญาณก็ล้นเหลือ ผู้คนรอบตัวดูการต่อสู้ที่ดุเดือดนี้อย่างประหม่า ไม่กล้าแสดงความโกรธ พวกเขาตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของเฉินผิงผู้ฝึกฝนในระดับที่เก้าของอาณาจักรความทุกข์ยาก สามารถต่อสู้กับปรมาจารย์นิกาย โจ ซึ่งอยู่ในระดับที่สี่ของอาณาจักรมหายาน และเทียนหลัว ซึ่งอยู่ในระดับที่สองของอาณาจักรมหายาน เฉินผิงมีความกล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เขาต่อสู้ดาบสังหารมังกร ดูเหมือนจะมีชีวิตอยู่ในมือของเขา และพลังของดาบก็มีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ ดาบสังหารมังกรในมือของเฉินผิงส่องแสงราวกับดวงดาว ทำให้ผู้คนตื่นตาตื่นใจ แม้ว่าปรมาจารย์นิกายโจและเทียนหลัวจะอยู่ในระดับสูง แต่พวกเขาก็ค่อยๆรู้สึกถูกครอบงำโดยการโจมตีของเฉินผิง ให้ตายเถอะ ทำไมเด็กคนนี้ถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ ผู้นำนิกายโจสาปแช่งในใจ เขาเริ่มเสียใจที่ตามมา แต่ตอนนี้ไม่มีทางออกแล้ว ทำได้เพียงกัดฟันและต่อสู้ต่อไป เทียนหลัวยังตระหนักได้ว่าเฉินผิงนั้นทรงพลังเพียงใดและร่องรอยของความกลัวก็แวบขึ้นมาในดวงตาของเขา แต่เขารู้ดีว่าหากพวกเขาถอยในเวลานี้ คงมีเพียงความตายรอพวกเขาอยู่ ดังนั้นเขาจึงกัดฟันยกดาบขึ้นอีกครั้ง และร่วมกับผู้นำนิกายโจได้โจมตีเฉินผิงอย่างรุนแรงยิ่งขึ้น ข้าขอโทษข้าจะไม่เล่นกับเจ้าอีกต่อไป หลังจากที่เฉินผิงพูดจบ เขาก็เหวี่ยงดาบไปทางเทียนหลัว โดยไม่ลังเลใจ และดาบสังหารมังกรก็พุ่งออกมาราวกับสายฟ้า เทียนหลัวไม่มีเวลาตอบสนอง เขาเพียงรู้สึกหนาวสั่นที่หน้าอกขณะที่ดาบสังหารมังกรแทงทะลุหน้าอกของเขา ดวงตาของเขาเบิกกว้างใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เลือดเต็มปากพุ่งออกมาจากปากของเขา และเขาก็ค่อยๆล้มลง เทียนหลัว ปรมาจารย์นิกายโจตะโกนอย่างเศร้าใจ เมื่อมองดูเด็กฝึกงานที่เสียชีวิตไปแล้ว หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความสิ้นหวัง แต่เขารู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต้องเสียใจ เฉินผิงจะต้องได้รับการจัดการโดยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องเสียชีวิตด้วย ผู้นำนิกายโจโบกดาบของเขาอีกครั้ง และพุ่งเข้าหาเฉินผิง พลังดาบของเขายิ่งบ้าคลั่งมากขึ้น ราวกับว่าเขากำลังจะฟันเฉินผิงเป็นชิ้นๆ บทที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ เขากำลังมาเขากำลังมา เฉินผิงไม่ได้แสดงท่าทีอ่อนแอแต่อย่างใด ดาบสังหารมังกรในมือของเขาชนกับดาบของผู้นำนิกายโจครั้งแล้ว ครั้งเล่าทำให้เกิดเสียงดัง อย่างไรก็ตามหลังจากเคลื่อนไหวไม่กี่ครั้ง ผู้นำนิกายโจก็รู้สึกถึงความเบาในมือของเขา เขามองไปที่ดาบในมือของเขาอีกครั้ง และเมื่อถึงจุดหนึ่งมีเพียงด้ามดาบที่เหลืออยู่ในมือของเขา ความแข็งแกร่งของเขาไม่ดีเท่าเฉินผิง แต่ดาบในมือของเขาก็ไม่ด้อยไปกว่าดาบสังหารมังกรของเฉินผิง ผู้นำนิกายโจรู้ว่าหากการต่อสู้ดำเนินต่อไป เขาจะต้องตายแน่นอน หลังจากมองไปรอบๆสองครั้ง นิกายโจก็วางแผนที่จะหาโอกาสหลบหนี หากเขาต้องการหลบหนีนอกจากต้องระวังเฉินผิงแล้ว เขาต้องระวังจั่วเทียนเจิ้งด้วย เฉินผิงวันนี้ข้าจะสู้กับเจ้าจนตาย ผู้นำนิกายโจโยนด้ามดาบของเขาออกไป ออร่าบนร่างกายของเขายังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสายหมอกสีดำก็ลอยออกมาจากร่างกายของเขา เฉินผิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเมื่อเห็นผู้นำนิกายโจเช่นนั้น เขารู้ว่าชายคนนี้กำลังจะหลบหนี และเหตุผลที่เขาทำสิ่งนี้ก็เป็นเพียงการแสดงเท่านั้น เจ้าอยากหนีเหรอ เฉินผิงหัวเราะ ผู้นำนิกายโจสะดุ้งเล็กน้อย แล้วกระซิบ ข้าไม่ได้เป็นศัตรูกับเจ้าดังนั้น ทำไมข้าถึงเสี่ยงชีวิตล่ะ มันไม่ใช่ความตั้งใจเดิมของข้าที่จะจัดการกับเจ้า และข้าก็ถูกบังคับให้ทำเช่นนี้ ข้ามองหาโอกาสที่จะหลบหนีโดยหวังว่าจะปล่อยให้ข้ามีชีวิตอยู่ ลูกศิษย์ของข้าสองคนเสียชีวิตด้วยน้ำมือของเจ้า ดังนั้นเจ้าจึงต้องชดใช้ ผู้นำนิกายโจกำลังขอร้องให้เฉินผิงไว้ชีวิตเขาจริงๆ เฉินผิงพยักหน้า เจ้าหนีไปได้เลยข้าจะไม่ไล่ล่าเจ้า ขอบคุณ หลังจากที่ผู้นำนิกายโจพูดจบร่างกายของเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำ และเขาก็กระโดดขึ้นและบินไปไกล เมื่อเห็นผู้นำนิกายโจวิ่งหนีไปอย่างกระทันหัน ทั้งผู้คนจากพันธมิตร ผนึกปีศาจ และราชวงศ์เซี่ยวต่างก็สับสน พวกเขาคิดว่าผู้นำนิกายโจกำลังจะฆ่าเฉินผิงไปตายให้ได้ ไม่คิดว่าเป็นการบลัฟแล้วจึงถือโอกาสหลบหนี จั่วเทียนเจิ้งก็ถูกผู้นำนิกายโจหลอกลวงเช่นกัน เมื่อเขาเห็นผู้นำนิกายโจวิ่งหนีไปอย่างกระทันหัน จั่วเทียนเจิ้งก็สาปแช่งทันที ให้ตายเถอะ เจ้ายังต้องการหลบหนีอยู่ใต้จมูกของข้า มาดูกันว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าหรือไม่ จั่วเทียนเจิ้งกำลังจะไล่ล่าผู้นำนิกายโจ แต่ถูกอาวุโสต้าที่อยู่ด้านข้างขัดขวางไว้ ไม่ต้องไล่ล่า หลังจากที่อาวุโสต้าพูดจบ เขาก็ชกไปในทิศทางที่ปรมาจารย์นิกายโจกำลังหลบหนี ความว่างเปล่าที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าสั่นไหวอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็หดตัวลงด้วยกัน ผู้นำนิกายโจที่หนีมาเกือบร้อยไมล์รู้สึกว่าร่างกายของเขากระชับขึ้น จากนั้นก็ระเบิด ร่างของผู้นำนิกายโจถูกโจมตีจนกลายเป็นผงโดยตรง ในขณะนี้ทุกคนในราชวงศ์เซี่ยวต่างหวาดกลัวจนตื่นตระหนก ห่างออกไปเกือบร้อยไมล์ผู้ฝึกฝนอาณาจักรมหายานชั้นที่สี่ก็ถูกทุบให้เป็นผงด้วยหมัดเดียว นี่มันผิดเพี้ยนเกินไปแล้ว เฉินผิงขมวดคิ้วเล็กน้อย และใบหน้าของเขาก็น่าเกลียดมาก เจ้าหนูข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะมีความสามารถบางอย่าง ดูเหมือนว่าข้าต้องลงมือเอง หลังจากที่อาวุโสต้าพูดจบ เขาก็คว้าเฉินผิงด้วยฝ่ามือของเขา ดูเหมือนว่าร่างของเฉินผิงจะถูกกักขังไม่สามารถขยับได้เลย และถูกอาวุโสต้าดูดไปที่ฝ่ามือโดยตรง เฉินผิงดิ้นรนอย่างหนัก แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร เซี่ยวหยวนชานและคนอื่นๆ ก็ต้องการช่วยเช่นกัน แต่พวกเขาพบว่าพวกเขาขยับไม่ได้เลย ขณะที่เฉินผิงกำลังจะตกลงไปบนฝ่ามือของอาวุโสต้า ทันใดนั้นแสงสีขาวก็แวบขึ้นมาในความว่างเปล่า จากนั้นชายวัยกลางคนก็ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน ชายวัยกลางคนสวมชุดธรรมดาและดูหรูหรามาก ทันทีที่ชายวัยกลางคนปรากฏตัวร่างกายของทุกคนก็ผ่อนคลายและเฉินผิงก็อยู่เหนือการควบคุมของอาวุโสต้าเช่นกัน นายชิ เฉินผิงรู้สึกประหลาดใจมาก เมื่อเห็นคนคนนั้นมาจนเกือบจะกระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของนายชิ เมื่อเซี่ยวเฟิงเห็นนายซีใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสุข และเขาพูดกับเสี่ยวหยวนซาน ท่านพ่อคนนี้เป็นเจ้านายที่อยู่เบื้องหลังนายเฉิน เขายังเป็นคนที่บอกข้าว่านายเฉินนั้นยิ่งใหญ่ โอกาสสำหรับราชวงศ์เซี่ยวของเรา อย่างไรก็ตามบรรดาผู้ที่ติดตามเสี่ยวหยวนซานจากราชวงศ์เซี่ยวมองดูนายชิด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เพราะพวกเขาไม่รู้สึกถึงลมหายใจที่ผันผวน แม้แต่น้อยจากนายชิ และพวกเขาไม่สามารถมองเห็นชายที่แข็งแกร่งแม้แต่น้อย เขาเป็นเหมือนนักวิชาการที่อ่อนแอและไม่มีแรงฆ่าไก่ คนแบบนี้จะเป็นได้ขนาดไหน ขีด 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 นิยายประกาศิตราชามังกร ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ